สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแม่ปิงชาแนลลูกครึ่งไทยลาวอีกแล้วนะคะ มื้อนี้สิพามาเบิงเรือนจำเก่าของจังหวัดสกลนครค่ะ นี่เป็นร้างแล้วค่ะเพิ่น ทุบออกแล้วนี่บริเวณ จะเหลือแค่อาคารนี้เนาะค่ะเพิ่นเอาไว้
อยากกลับแล้วว่าอยาก เล่นเล่นกับ พี่อันจีนะ
นี่ค่ะ ดูข้างใน
มันไม่ไหวแล้ว
โอ้อันนี้จะเป็น ห้องน้ำซะบ่เนี่ย เก่าแล้วเนาะ มันนานแล้วอ่ะ ไปดูข้างหน้า ขออภัยในความมือสั่นนะคะลืมเอาไม้กันสั่นมา ผ่านมาก็เลยถ่ายให้ดูสักหน่อย
ขึ้นไปได้ไหม
โอ้ไม่กล้าขึ้นเลยยาน นี่ข้างหน้านะคะจะเป็นข้างหน้า ยังมีกลิ่นอับกลิ่นอะไรนะคะ ดู เป็นแบบนี้เนาะ มีหิ้งพระนำอ่ะอยู่มองค่ะ สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานมาถ่ายซื่อๆเด้อ เป็นหยังเด้อ โอ้อันนี้บันไดขึ้นไปชั้นสอง สภาพก็คือไม่กล้าขึ้นแล้วนะคะกลัวหัก อืม โอ้มีรูปอะไรอย่างติดพร้อมถึงๆ นี่โอ้ห้องน้ำบ่ โอ้อันนั้นเป็นอะไรนะ วังเวงอยู่นะคะบรรยากาศ ที่ โอ้ข้างบนนี่เขาเอาขึ้นไปติดยังไงอ่ะ มีรูปภาพติด อุ้ย ไม่กล้าเข้าไปข้างในนะคะ ดูข้างนอกเอา ด้วยกันนี่แหละค่ะ เพิ่งมาเคย มาดูเป็นครั้งแรก มีแต่ขับรถผ่าน โอ้ มีผ้าห่มด้วย เศษผ้าห่ม ใส่นักโทษมันใส่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นผ้าห่มแบบโบราณสมัยก่อนที่เขาแจกฟรี อันนี้ทางขึ้นฝั่งนี้ อื้อหือ ต้นไม้ขึ้นเต็มเลย อุ้ย เสียงอะไร ตรงนี้ ถ้ามาตอนกลางคืนก็น่ากลัวอยู่นะ อืม นั่นคืออะไรอ่ะ คือห้องน้ำใช่ไหมอ่ะ ตรงนั้นน่ะ น่าจะเป็นห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ อืม สินอนอยู่จั่งซี้แหละนักโทษก็ได้ มีหิ้งพระ โอ้ แต่ข้างบนนี่น่าจะผุแล้วค่ะ ไม่กล้าขึ้นไปแล้วดู เหยียบบ่ถืกอาจจะโยดตุ้มลงมาแล้วมับเขาโละ เป็นผ้าห่ม อืม ล็อกไว้เนาะข้างบนน่ะ เป็นแบบอึดอัดเนาะค่ะ เข้ามาในนี่ เป็นรู้สึกแบบหายใจบ่เต็มปอด เป็นอยากฮาก ต้องมีอิหยังแน่ๆเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ หาคลิปดีๆมาให้เบิ่งอีกค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ